แบม วันนี้อยู่กับ deck ซิงล้างจาน <laughs> แฟก Magic World Buddy นั่นคือ ภาพลวงตาสีซ่าที่หลอกลวงให้ใจลุ่มรัก ซิง ขอเวลาสักครู่นะ แม่งไม่ได้เตรียม list ไว้อีกแล้วกูเวรกรรม ใส่ซิงบัดดี้สี่ใบ เทคบอกว่า call cost จ่ายสอง gauge นำสองใบบนสุดเข้า soul หากเราใช้เวทมนต์ไฟจนจบ turn อัศวินทุกใบปัดพาวเพิ่ม และทุกใบบนสนามเรามี power 9,000 หรือมากกว่า การ์ดใบนี้ได้รับคีย์บวกหนึ่งและเพน ความเสียหายไม่สามารถถูกลดทอนได้ หากไม่ link attack แค่นั้น <coughs> แล้วก็ร่างที่สอง <coughs> แป๊บนึงนะ โอเค มีแค่สามใบ มีเพิ่มเปล่าวะ ขอเวลาเช็คสักครู่ โอเค ไม่มี ใส่ห้องขังแห่งรักที่ลุกโซนเป็นศีรษะซิงค์ใส่ไปเลยสามใบ ที่บอกว่า call cost จ่ายสอง gauge นำใบบนสุดเข้า soul เมื่อร่ายเวทมนต์ไฟปัดพาวกับ defense อย่างละ 3,000 เคาน์เตอร์ call การ์ดที่จากบนมือวางทับอัศวินเวทมนต์หนึ่งใบ ที่มี power 9,000 หรือสูงกว่าบนสนามเราไม่ต้องจ่าย call cost และเมื่อเริ่มต้นไม่ เมื่อเข้าในระหว่าง attack phase ยิงคู่แข่งหนึ่ง life heal หนึ่ง life ตอนที่ร่ายเวทมนต์ไฟ <coughs> และใกล้จะถึงซิงสองร่างสุดท้าย ขอเวลาสักครู่ ร่างต่อไปมันจะเป็นสามัญมาก พอร่างนี้ไม่ใส่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ นั่นก็คือนักเรียนวิชาเวทซิงค์ <coughs> ว่ายเจ็บเหมียม ใส่ไปเลยสี่ใบ เทคบอกว่า คอคอสเหมือนสองตัวที่แล้ว เมื่อไล่เวทมนต์ไฟจะจบ turn อัศวินทุกใบปัดตาเหมือนกัน และ counter call search เวทมนต์ไฟจากกองเราหนึ่งใบ search เป็นอะไรก็ได้และ Magic Singer ซิงใส่ไปเลยสองใบ จะสังเกตนับไปสุดเหมือนกัน เทคเหมือนกัน ที่ไม่เหมือนก็คือเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรา power ใบนี้ ถึง12,000หรือมากกว่าจะจบ turn อัศวินเวทมนต์ทุกใบบนสนามเราได้รับ double เอามาหา double ให้ แล้วก็ตัวฟาร์มหลัก Magic Blessing อาซากิ ใส่ไปเลยสี่ใบ เทคบอกว่าหากมีอัศวินเวทมนต์ใบอื่น อยู่บนสนามชาร์จจั่วแค่นั้น ตัวฟาร์มหลักที่เป็นสามัญของอัศวินเวทมนต์ย้ำของแค่อัศวินเวทมนต์เท่านั้น แล้วก็ใส่คนนี้ กุหลาบโซกาที่โปรยปลายเป็นสีขาวอาซากิสองใบเทควัดทับอัศวินหนึ่งใบใจหนึ่งเกตคอมันได้และเคาน์เตอร์หากเทอนี้เราได้เวทมนต์ไฟสามารถ call การ์ดใบนี้จากบนมือตัวจ่าย call cost เมื่อการ์ดนี้โจมตี หากมี power 9,000 หรือสูงกว่า ชาร์จ heal จั่ว แค่นั้นใส่ไปสอง แล้วก็ ต่อไปมือกลองของพวกเรา และราชสีห์เดียวดายผู้เจิดจ้า ไม่ผู้เจิดจรัสด้วยแสงทอง เบียวคูเรนสองใบ เทคคอสวางทับอัศวินเวทมนต์หนึ่งใบจ่ายหนึ่ง gauge หากเราไล่เวทมนต์ไฟใน turn นี้ขอการ์ดใบนี้ได้ เมื่อการ์ดนี้โจมตี หรือทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จ stand การ์ดใบนี้ คุ้ม จริงๆ <coughs> และเข้าสู่ตัวฟาร์มสองใบที่เป็นตัวฟาร์มหลัก อยู่มั้ง เจ้าหญิงอัศวินสีชาติฮาเกตาวาราชินีเฟใส่สองใส่หนึ่ง gauge แค่นั้น แล้วก็โซ่ซ้ายหรือโซ่ขวา เทคดูโอไม่อ่านเพราะไม่มี ไม่ได้ใส่เอเดน แต่มันเทคข้างล่าง เคาน์เตอร์เจ้าหญิงสีชาติใน turn เรา ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองเรานะโม่ลง drop ไม่ก็นำเข้า soul item สับกองจากนั้น ใน turn นี้การนี้ก็มีเวอร์นั้น จั่วไม่เกินสองและ ตัวหาเวทของพวกเรา ศูนย์กลางแห่งจักรวาลเมริสูลีบัดดี้ใส่ไปสอง <coughs> คอคอจ่ายสอง gauge นะ หากมีเวทมนต์อยู่ในช่อง drop ใช้ลดสอง เมื่อการนี้เข้าสนามเปิดห้าหยิบสองขึ้นมือนำที่เหลือ ไปเรียงไว้ใต้กล่อง <coughs> และมาเข้าสู่เวทมนต์กันเลย ขอเวลาสักครู่จะเรียงแป๊บสามัญเพียบ แน่นอน <coughs> อยู่ไหนวะ <coughs> กุญแจโซโลมอนเล่มหนึ่งใส่ไปสอง เทคเคาน์เตอร์ซัดสองกุญแจโซโลมอนเล่มสองใส่ไปสองคำบรรยายซิฟิลอสใส่ไปสองเธอบอกว่าไล่การนี้ได้เมื่อเราไล่เวทมนต์ไปก่อน แล้วก็ เทคเคาน์เตอร์เปิดสองดู top deck สองใบบนสุดนำการ์ดหนึ่งใบที่ดูขึ้นมือที่เหลืออีกหนึ่งใบเข้า gauge และไอวันใส่สามเจน gauge จั่วสองแค่นั้น แล้วก็อาบาเคดาบาใส่ไปสองใบเทคแต่สอง gauge ร่ายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งร่ายเวทแล้วก็ยกเลิกเวทไปซะ ติดเคาน์เตอร์ด้วย เนเวเซเนเวใส่ไปสองซัดสอง gauge จากนั้นหากเราไม่มีการ์ดบนมือจั่วสองเติมมือ แล้วก็เมจิกคาร์ลิอัพชั่นใส่ไปสองใบ เทคนำ monster คู่แข่งขึ้นมือ ยิงหนึ่ง ถ้าทำยิงกำแพงแห่งโซโลมอนใส่สองนำเวทมนต์จากช่อง drop เราหนึ่งไปไปเลี้ยงไว้ใต้กล่องและเจน gauge แค่นั้น <coughs> มีเปล่าวะแล้วก็เทโรคาเลใส่ไปสองเจน gauge จุดหนึ่ง life เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างหนึ่ง stand ดากอนไม่เกินหนึ่งใบและ item บนสนามเราของเราสอง rest การ์ดสองใบ แค่นั้น <coughs> ไล่จัดเทต้าใส่สองเจนหนึ่ง gauge เอ้ยเลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างนำ item เผ่ามังกรเพศไม่เผ่ามังกรเทพจากกองขึ้นมือสับหรือเคาน์เตอร์ฮิลห้าของดี ของดีควรบอกต่อ <coughs> แล้วก็เข้ามาสู่เวทมนต์สามบันไว้ใบสุดท้าย มหาเวทวงแหวนแห่งมังกรเทพเผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามเราได้รับ power อีกบวกหมื่นและ defense อีกหมื่นเมื่อเริ่มต้น turn ของคู่แข่ง เลือกเวทมนต์จากช่อง drop เราหนึ่งใบสามารถทิ้งมือของเราได้หนึ่งใบ หากทำนำการนั้นกลับขึ้นมือ และมาถึงเวทมนต์ของซิงค์ทั้งหมดที่เอาไว้ใช้เล่นทั้งนั้น เอาเวทมนต์ search ของก่อนเลย ขอเวลาสักครู่นะ <coughs> search เวทได้ Droplet of Tation จ่ายหนึ่ง gauge จ่ายหนึ่ง life นำ monster อัศวินเวทมนต์ที่ชื่อว่าซิงค์อยู่ในชื่อการ์ด และ item ไม่เกินหนึ่งใบจากกองเรา ที่เป็นอัศวินเวทมนต์ขึ้นมือ สับกองการ์ด แล้วก็เลโซ เมื่อเริ่มต้น ไม่ เมื่อรายการนี้ monster เมื่อมี monster อัศวินเวทมนต์สองใบหรือมากกว่า และเราสวมใส่ item ชาร์จสอง heal สองจั่วสองแค่นั้น <coughs> แล้วก็ Flame of สักอย่างหนึ่งจ่ายหนึ่ง gauge ทิ้งอัศวินจากบนมือเราจั่วการ์ดสามใบแค่นั้นและใส่สองใส่สองและใส่สองแค่นั้น ใส่อย่างละสองเลย ไล่ตัดเวทสนก็ไม่ได้ แล้วก็ โอเคเหมือนอะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน คนนี้ใส่สาม มันต้องใส่สามเลยนี่หว่า แล้วก็ Flame Quartet ถ้ามีอัศวินเวทมนต์บนสนามเราชาร์จสอง heal สองแค่นั้น เมื่อเริ่มต้นใน attack phase ถ้าเกิดการ์ดในนี้อยู่ในช่อง drop ทิ้ง สามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือเรา และ search การ์ดใบนี้ขึ้นมือ <coughs> แล้วก็ เวทมนต์ซุปอัศวินจาก drop แบบเหมือนขาดไปใบหนึ่ง ใส่เพิ่มไม่ ไปต่อไปของพวกเรานั่นก็คือ ปีกแห่งการปฏิวัติ ใส่ไปสามเทปจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่าง แต่ต้องมีอัศวินเวทมนต์ก่อนถึงจะใช้ได้จนจบ turn อัศวินเวทมนต์ทุกใบเพิ่ม power อีก6,000เคาน์เตอร์จนจบ turn อัศวินเวทมนต์ทุกใบได้รับ defense 6,000 และดีเบกซิงกูลาริเต้ใส่สาม ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่ง จ่ายหนึ่ง gauge จะเลิกการโจมตี ถ้ามีอัศวินเวทมนต์ของเรา จนจบ turn การ์ดทุกใบบนสนามของคู่แข่ง ลบพาว deck นี้เล่นกับพาวสูงมาก แล้วก็ Generator of C ร่ายได้เมื่อมีอัศวินเวทมนต์ ถ้าเรามีอัศวินเวทมนต์ <coughs> ชาร์จสอง gauge อัศวินเวทมนต์ทุกใบปรับพาว 3,000 และ defense อีก 3,000 ถ้ามีการ์ดไฟชื่อแตกต่างกัน สามารถ search การ์ดธาตุไฟได้ สามารถ search คนนี้ นี่ นี่ คนไหนก็ได้ เอามาใช้งานต่ออีกรอบ แต่ร่ายได้แค่ turn ละครั้ง หลายใบเลย RF ใส่ไปเลยสามใบ เวทเซตติดตั้งได้แค่ใบเดียว เทคบอกว่า อัศวินทุกใบกัน rest โดยความสามารถคู่แข่ง ในระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่ายนำ monster อัศวินเวทมนต์บนสนามเราไม่เกินหนึ่งใบ กลับขึ้นมือถ้าทำ สามารถ call อัศวินที่ชื่อแตกต่างกันโดยจ่าย call cost จากช่องว่างเราลงบนสนาม <coughs> ไนท์เมค จ่ายหนึ่ง gauge เจ็บหนึ่ง life counter stand อัศวินเวทมนต์ทุกใบจนจบ turn อัศวินเวทมนต์ทุกใบสามารถโจมตีได้ในช่วง Final Phase แค่นั้น และอย่างสุดท้ายที่ deck นี้ต้องใส่ก็คือ Magic Guitar คีนาริ ที่จริงมันต้องเป็นกีตาร์คู่แต่มีแค่นี้ ก็เลยต้องใส่อันนี้ไปก่อนชั่วคราว เธอบอกว่าการ์ดใบนี้โจมตีต่อให้มี monster อัศวินเวทมนต์อยู่บนสนามแล้วก็ตาม ไม่อยู่ในช่องกลาง ก็ตีได้ ถ้าพาวมี 7,000 หรือมากกว่า คีบวกหนึ่ง เมื่อการ์ดนี้โจมตีหากไม่ใช่ link attack ไม่สามารถยกเลิกได้ แค่นี้ แล้วก็อยากทดลองอยู่นะ แต่เอาไว้ที่หลัง เพราะไม่ใช่แค่ list deck เดียว อีก list deck หนึ่ง เดี๋ยวว่างๆ ค่อยทำ อาจจะขี้เกียจก็ได้ ไว้เจอกันใหม่